ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAKMALL STORIES นะคะ วันนี้เราอยู่กับ NEWBEAT สว่านไร้สาย ตัวเล็กตัวแรง 12 โวลต์ตัวนี้ค่ะ กับมอเตอร์ 12 โวลต์ตัวนี้นะคะ สามารถทำงานได้อย่างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นเจาะไม้เจาะปูนหรือเจาะเหล็กค่ะ ตัวนี้ใส่ดอกได้สูงสุดถึง 10 มิลด้วยกัน ตัวหัวสว่านเป็นหัวสว่านแบบ Easy Lock นะคะ สามารถที่จะหมุนเปลี่ยนได้โดยใช้มือขัน ไม่ต้องใช้คีย์ใดๆ ให้ยุ่งยากวุ่นวายเลยค่ะตัวนี้ และที่สำคัญค่ะตัวนี้มาพร้อมแรงบิดนะคะ 30 นิวตันเมตร รอบตัวเปล่าอยู่ที่ 1,400 รอบต่อนาที สามารถปรับความเร็วรอบได้ถึง 2 ระดับเลยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ค่ะ แน่นอนเลยค่ะสำหรับการทำงานที่หลากหลาย ใช้งานได้รองรับในทุกๆงานเนี่ย ก็มีการสามารถปรับระดับ torque ได้ถึง 15 ระดับด้วยกันนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบขันสกรูด้วยค่ะ และยิ่งง่ายเข้าไปอีกค่ะสำหรับการปรับหมุนซ้ายขวาด้วยระบบปรับที่ง่ายกระชับมือ ใช้งานได้สะดวกจริงๆนะคะ ตัวนี้ค่ะมีระบบไฟ LED ช่วยให้การทำงานในที่มืดของคุณ สามารถใช้งานได้อย่างแม่นยำกระชับจริงๆเลยค่ะ และเครื่องตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับกล่องพลาสติกสีเขียวอย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้พกพาง่ายทำงานสะดวก อีกทั้งมีแบตเตอรี่พร้อมกันถึง 2 ก้อน สามารถสลับชาร์จใช้งานได้ทั้งวัน ไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดเลยนะคะ และด้วยความที่ตัวเครื่องนะคะ มีกริบยางมาให้ด้วยนะคะทำให้การจับเนี่ยกระชับไม่ลื่นทำงานได้อย่างแม่นยำมืออาชีพสุดๆเลยค่ะ และดีไซน์แบบนี้นะคะ ถือแล้วเท่สุดๆเลยค่ะ มาพร้อมกับประกันศูนย์ไทยแท้เลย 12 เดือนค่ะ ตัวนี้รับประกันสินค้าหลังการขายกันยาวๆเลยทีเดียวค่ะ และครบชุดจริงๆ พร้อมใช้จริงๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานในบ้านติดตัวไว้พกพาง่ายสะดวกมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 2 ก้อนนะคะ และตัวนี้นะคะกับอีก 1 ดอก 1 ดอกไขควงนะคะ ที่จะทำให้เราทำงานได้อเนกประสงค์จริงๆเลยค่ะ พร้อมกับสายชาร์จนะคะ ที่จะทำให้งานของคุณไม่สะดุดเลยนะคะ และหากท่านใดสนใจสินค้านะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.sakmall.com ค่ะ หรืออยากจะมาชมสินค้าจริงๆนะคะ ที่หน้าร้านของเรานะคะ ที่สักมอพิกัดของสวนนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับช่อง SAKMALL STORIES และเพจสักมอศูนย์รวมอะไหล่ปั๊มน้ำพบกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะ